นะครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศนะครับ ถนนริมโขงนะครับผม ฝนจะตกนะครับ วันนี้ก็ ขับรถ นะครับ ชมบรรยากาศตอนค่ำนะครับผม ครับวันนี้ ก็เริ่มมี ผู้คนออกมาสร้างบ้านบ้างแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีแดดนะครับ ครึ้มตลอดนะครับผม ไม่ มืดเลยนะครับ น้ำโขงก็ ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้นะครับ ขณะนี้ก็เวลา 6 โมงเย็นนะครับกว่าๆแล้วนะครับ เพื่อนๆดูบรรยากาศ ถนนเรียบริมโขงครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ยังเป็นทางลูกรังอยู่นะครับ ยังไม่ได้รับการ ทำถนนนะครับผม เห็นบอกว่าอยู่ในโครงการอยู่นะครับ แต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ เห็นท้องถิ่น เทศบาลก็ไปทำที่อื่นนะครับ เส้นนี้ก็ยังปล่อยผ่านอยู่นะครับ ก็ถ้านะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะมองเห็น นะครับได้ดูคลิปนี้ได้ชมคลิปนี้ก็ ฝากด้วยนะครับผม ตำบลน้ำก่ำนะครับ เรียบริมน้ำโขงเลยนะครับผม เส้นขนานกับคาเฟ่นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผม กลางคืนก็มืดนะครับ ไม่มีไฟนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าบ้านเรือนยังไม่เยอะนะครับ ทาง โครงการก็เลยยังไม่มาทางนี้หรือเปล่านะครับ แต่จริงๆแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่มีนะบ้านเรือนเห็นไหมครับ ก็มีประปรายนะครับ เป็นถนนเชื่อมต่อไปอีกหมู่บ้านด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับ เนี่ยครับก็มีรีสอร์ทครับมี โรงแรมรีสอร์ท ครับ มีบ้านคน หลายหลังอยู่นะครับ เกือบ10หลังคาเรือนนะครับ ยังไงก็ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมถึงบ้านแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับช่องคนริมโขงนะครับสวัสดีครับผม